สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ คนที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ ก็คือปฏิปักษ์พระคริสต์ พระคริสต์หรือพระเมสสิยา แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด คือพระเจ้าพระบุตรที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ผู้ที่พระเจ้าพระบิดา สัญญาว่าจะส่งพระบุตรมาช่วยให้มนุษย์ทั้งปวง รอดพ้นจากโทษของความบาป ผู้มีนามว่าเยซู แปลว่าผู้ช่วยให้รอด ในพระธรรม1ยอห์นบทที่2ข้อที่18ได้บอกว่า ลูกที่รัก บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้ว และตามที่ท่านได้ยินมาว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์กำลังมานั้น แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ ปฏิปักษ์พระคริสต์ก็มีมามากมายแล้ว ด้วยเหตุนี้เราจึงรู้ว่านี่คือวาระสุดท้าย วาระสุดท้ายหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พระเยซูตรัสว่าสำเร็จแล้ว ก่อนจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว จนกระทั่งถึงปัจจุบัน และไปจนกระทั่งถึงอนาคต วันที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาพิพากษาโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นวันไหนแน่ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่2ข้อที่ 22ถึง23 ได้บอกว่า ใครเล่าคือคนโกหก ก็คือคนที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ คนเช่นนี้แหละคือปฏิปักษ์ของพระคริสต์ เขาปฏิเสธพระบิดาและพระบุตร ผู้ใดปฏิเสธพระบุตรก็ไม่มีพระบิดา ผู้ใดรับพระบุตรก็มีพระบิดาด้วย ในพระธรรม1ยอห์นบทที่2ข้อที่19ได้บอกว่า พวกเขาออกไปจากพวกเรา แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่พวกเรา เพราะถ้าใช่เขาก็คงอยู่กับเราต่อไป แต่การที่เขาจากไปแสดงว่าในพวกเขาไม่มีสักคนเดียวที่เป็นพวกเรา พวกเขาคือผู้ที่ไม่ยอมรับพระเยซู พวกเขาเป็นปฏิปักษ์พระคริสต์ พระเมสสิยา ไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ตายที่ไม้กางเขน และทรงเป็นขึ้นใหม่ในวันที่3 ไม่ยอมรับข่าวดี ไม่ได้เกิดใหม่ ไม่ได้เข้าร่วมสามัคคีธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเรา ครอบครัวของพระคริสต์ พวกเขาจึงไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ